นี้ 43 ไร่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสวนละ เดี๋ยวให้คุณพ่ออธิบายนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ยางกี่ปีอายุกี่ปีนะฮะเอาว่า
ยางอายุ8 ปี เพิ่งจะกรีดปีกายนี้ กรีดปีกายนี้ปีนี้ จะเลิกกรีดแล้วจะปิดหน้ายางแล้ว ทีนี้ทั้งหมด 43 ไร่เนี่ยที่เป็นยางกรีดแล้วจริงๆนี่ประมาณ 20 20 25 26 ไร่ ยางเพิ่งปลูกนี่ประมาณ 8 ไร่ ทีนี้ ต้นยางนี่อวบสวยนะครับ ติดทางห่างจากหมู่บ้านกิโล1 กิโล 100 เมตร นะครับ ต้นยางอวบสวย ทีนี้ ถนนเนี่ยผ่านด้านหน้านะฮะ ล้อมรั้วคอนกรีต ตลอดนะครับ ล้อมรั้วคอนกรีตตลอด แนวรั้ว รอบรั้วนะครับ รอบสวนนะครับ
บอกแกในข้างล่างเป็นหยังเป็นดินชุ่มน้ำบ่
ข้างล่างจะเป็นหุบน้ำซับนะฮะ
เป็นน้ำซับ
เป็นหุบน้ำซับ เป็นหุบน้ำซับ ที่ มีน้ำซับตลอดปีนะครับ เป็นหุบน้ำซับน้ำซับตลอดปี นะครับ ยางเขาจะปิดหน้ายางแล้วครับ ต้นยางอวบสวย ที่เป็นยางจริงๆนี่ประมาณ30 กว่าไร่นะครับ
พอลองเอามือไปใส่เพิ่นเบิ่งดูต้นยังไงส่ำใด นี่ลำต้นของยางนะครับ
ตั้งแต่เป็นไงครับ
ตัวนี้เป็นยางน่าจะเป็นยาง251ครับ น่าจะเป็นยาง1251
สวนใหญ่ของจริงๆนี่มันเกือบ300ไร่200 กว่าไร่ แต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
อันนี้เป็นยางครับพ่อนส 3
อันนี้เป็นนส3ก
อันนี้นส3กนะครับ
ล้อมรั้วตลอดแนว
อันนี้ต้นใหญ่แล้วครับ <laughs> ใหญ่เลยทีเดียว
น้ำยาง
ครับ นี่น้ำยางนะครับ เพิ่งกรีดปีที่แล้วเองครับ
ปีที่แล้ว
เพิ่ง เปิดยาง เปิดหน้ายางปีที่แล้ว
จะเข้าปีนี้ยางจะเข้า9 ปีเนี่ย
อันนี้บริเวณสวนนะครับ มีบ้านพักให้คนกรีดยางด้วยนะครับ อันนี้ รถจอดข้างในสวนครับ มีทางเข้าออก รั้วก็เป็นรั้วปูนนะฮะ รั้วปูนลวดหนาม นะครับ
เขาคอนกรีต
ครับ
นี่จะเกิดมาตัวนี้ด้วย ที่เขาไว้มันเนาะ
ครับ งั้นพอแค่นี้ก่อนนะครับ